5 อันดับรถยนต์มือหนึ่งราคาถูกที่สุดในประเทศไทย 1. Suzuki Celerio ราคา 363,000 บาท Suzuki เปิดตัวอีโคคาร์ขนาดเล็กนะครับ Suzuki Celerio เป็นหนึ่งรุ่นที่ประหยัดมากกว่า ด้วยเครื่องยนต์ที่เล็กที่สุดในบรรดาอีโคคาร์ในไทยแบบ 3 สูบ 1.0 ลิตร ไม่มีเทอร์โบ 12 วาล์ว VVT 68 แรงม้า แต่น้ำหนักตัวรถเนี่ยเบามากนะครับ จึงสามารถขับได้สบายๆเลย อัตราเร่งเนี่ยไม่ด้อยกว่าพวกรถเครื่อง 1.2 เลยนะครับ แล้วก็มีความได้เปรียบเรื่องของความกว้างขวางภายในห้องโดยสารที่มีการตัดทอนลดชิ้นส่วนบางอย่างเช่นเบาะแผงประตูคอนโซลเพื่อเพิ่มปริมาณพื้นที่ใช้สอย และก็หลังคา headroom นี้มีความโปร่งโล่งนั่งสบายไม่อึดอัดมาพร้อมกับความสบายอย่างนี้ แล้วก็ยังประหยัดได้ถึง 20-22 กิโลเมตรต่อลิตร รุ่นเกียร์ธรรมดาเนี่ยเริ่มต้นเพียง 363,000 บาทนะครับ เรียกว่าเป็นรถที่ถูกที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ 2. Nissan March ราคา 420,000 บาท Nissan March เป็นรถที่รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นรถอีโคคาร์ในยุคบุกเบิกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งในชื่อ March เนี่ยเคยใช้ในประเทศไทยเมื่อประมาณ 20 กว่าปีก่อน แต่ก็ไม่ได้ฮิตเปรี้ยงป้างอะไรกันมากนะครับ แล้วก็กลับมาอีกครั้งในปัจจุบันหรือว่ายุคประมาณ 10 กว่าปีก่อนนิดๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาเป็นอีโคคาร์น่าจะเรียกว่าเป็นอีโคคาร์คันแรกในประเทศไทยเลยด้วยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงเนี่ยทำให้มียอดขายสะสมมากกว่าหลายแสนคันในราคาของ March นะครับเริ่มต้นเพียง 420,000 บาทที่บอกไปนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตร HR12DE ขนาด 3 สูบ 12 วาล์ว CVT C 79 แรงม้าเกียร์ธรรมดา สามารถประหยัดน้ำมันสูงสุดได้ถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตร สบายๆเลย คันนี้สาวๆชอบมากสำหรับคนที่ชอบอะไรเล็กๆนะครับใช้งานคนเดียวอะไรอย่างนี้ 3 Nissan Almera ราคา 445,000 บาท Nissan Almera ในรถอีโคคาร์ขนาด 10 ประตูคันแรกของไทยเลยนะครับที่ได้รับการตอบรับจากมวลชนเป็นอย่างดี โดดเด่นด้วยขนาดห้องโดยสารนะครับที่มีความใหญ่โตเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะที่นั่งตอนหลังนะครับที่แบบโดดเด่นมากๆเลยสำหรับ Almera เนี่ยเริ่มต้นเพียง 445,000 บาทนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตร HR12DE ก็สเปคเดียวกับ Almera เลยจริงๆ Almera จะเด่นตรงที่ว่ามีชุดแต่ง Nismo ให้เลือกด้วยนะครับเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากเลยเพราะว่าใหญ่นั่งสบายกว้างขวางอะไรอย่างนี้นะครับแต่ Almera ที่พูดถึงเนี่ยไม่ใช่ Almera 1.0 Turbo นะครับคือ 1.0 Turbo ก็นับได้ไหมนับได้แต่จะพูดถึงตัว 1.2 ตัวเก่าอะไรอย่างนี้ที่ก็ยังมีรถค้างในศูนย์บ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะแต่บางศูนย์ก็จะหมดแล้วนะครับก็ต้องไปลองวัดดวงดูอะไรอย่างนี้ว่าจะยังอยู่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ 4. Mitsubishi Mirage ราคา 467,000 บาท อีกหนึ่งรถอีโคคาร์ยอดนิยมนะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage นะครับเป็นชื่อที่เคยใช้ทำมาหากินเมื่อประมาณ 30 ปีก่อนที่แล้วผมเกิดไม่ทันเหมือนกันเอาจริงๆ จนกลับมาเป็นอีโคคาร์อีกครั้งแล้วขายในตลาดในราคาเริ่มต้นจำหน่ายที่ 467,000 บาทนะครับตัวรถขนาดเล็กน่ารักนะครับเครื่องยนต์ 1.2 ไมเวก78 แรงม้าเรียกว่าทั้งแรงทั้งประหยัดเลยก็ว่าได้นะครับ78 แรงม้าแรงก็เนี่ย <laughs> ยอดขายโดยรวมนะครับก็หลักแสนคันเข้าไปแล้วก็เรียกว่าเป็นคู่แข่งของ Nissan March ที่เรียกว่าน่าจะแข่งขันกันอีกนานเลยคู่นี้ 5. Mitsubishi Attrage ราคา 477,000 บาท รถเก๋งขนาดเล็กของ Mitsubishi นะครับเปิดตัวครั้งแรกในไทยพัฒนามาจาก Eco Car อย่าง Mitsubishi Mirage นั่นแหละจาก 5 ประตูมาทำเป็น 4 ประตูแทนซึ่งเครื่องยนต์ก็สเปคเดียวกันเลยแล้วก็รองรับน้ำมันตั้งแต่ 91 95 20 อะไรอย่างนี้แต่น้ำมันสูงสุดคือ 22 กิโลเมตรต่อลิตรมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะอะไรอย่างนี้นอกจากดีไซน์ที่ค่อนข้างดูดีเยี่ยมแล้วนะครับก็ยังสามารถประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยมอีกด้วยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ 5 รถมือหนึ่งที่ราคาถูกในประเทศไทยนะครับเป็นไงบ้างนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับอาจจะรู้สึกขัดตาที่ว่า Almera เนี่ยเอาตัวเก่ามาอย่างนี้นะครับก็มันไล่ตามสเกลราคาครับ ไม่รู้จะนับยังไงดีอะไรอย่างงี้ เพราะว่า 1.2 มันก็ยังมีอยู่บางศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าทำไม nissan 2รอบ Mitsubishi 2รอบเลยทำไมไม่เอาแบรนด์อื่นมาบ้างอย่างงี้ก็อย่างที่บอกตามสเกลราคา เอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอยากรู้ว่าคนอื่นคิดยังไงเหมือนกันเอาจริงๆก็ขัดใจเหมือนกันนะที่เอาแบบ2รอบอะไรอย่างงี้ อ่ะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับคนที่ดูใน TikTok นะครับก็อย่าลืมที่กด follow ให้กันด้วยนะครับกด follow เยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้มีอะไรครับไปละ บาย